ใครชอบทานเกี๊ยวกรอบขอเสียงหน่อยค่ะ ปกติเราก็จะทานเกี๊ยวกรอบแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมคะ วันนี้นะคะดาวมีเมนูใหม่ เกี๊ยวกรอบต้มยำแห้งมาให้เพื่อนๆลองทำทานกันค่ะ วันนี้นะคะไส้เราก็จะใช้เป็นหมูเด้งหนึ่งส่วนแล้วก็หมูสับหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ปั่นนะคะกับรากผักชีกระเทียมพริกไทย เติมด้วยซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ตัดรสหวานด้วยน้ำตาล เราจะใช้เป็นไซรัปหล่อฮั่งก้วยเหมือนเดิมค่ะ เติมน้ำมันงาไปสักหน่อยเพิ่มความหอม ทีนี้เราก็จะมาห่อกันนะคะ ก็จะใส่ไส้ไว้ตรงกลางแล้วก็ใช้น้ำนะคะ ทาที่แผ่นเกี๊ยว จากนั้นก็ประกบกันนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ปริมาณไส้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตอนที่ตั้งกระทะเนี่ย เราก็จะใช้ไฟปานกลาง แต่พอตอนที่เราจะเอาเกี๊ยวลงไปทอด เราจะลดไฟลงหนึ่งสเต็ปนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงตัวเกี๊ยวก็จะสุก แต่ว่าไส้มันก็ยังไม่สุก แต่ว่าถ้าเผื่อใช้ไฟที่อ่อนเกินไปนะคะ เวลาทอดแผ่นเกี๊ยวมันจะกระด้างไม่ฟูกรอบ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำต้มยำกันค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เล็กน้อย แล้วก็รวนหมูให้สุก พอหมูสุกก็ดับไฟปรุงรสด้วยน้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมะนาว แล้วน้ำตาลพริกป่น ถั่วลิสงบด ต้นหอมผักชี ตรงนี้นะคะเพื่อนๆปรุงรสเอาตามชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบเค็มแค่ไหนนะคะ ปรุงได้เลย อย่าทำน้ำยำให้แฉะนะคะ เพราะเวลาเราราดไปที่เกี๊ยวกรอบแล้วอ่ะ มันก็จะนิ่ม เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ดาวทำเมนูใหม่ๆออกมาอีกนะคะ